สวาาัสาาดีสวัสดีตอนเช้าเด้อเจ้าสวัสดีสาบา่มีแนวเหตุ็เลยหาเวียนให้เจ้าของไปลองเลยก่อนกำลังขวัวตะไคร้ค่ะหอมแดงแกขอขอองอบ,บอกข่อยาเหตุยังนี่มาติดตามทำกันเลยว่าข่อยาเหตุยังขิบบๆข่อยาเหตุยังว่ยสิขวัวผสมทุกอย่างนี่ค่ะมัน หอมเนี่มันอน่าซุกละเอียดค่ะแม่เดี๋ยวเขาจะสิมาลงมือเห็ดกันถึงเจ้าอหอมบวบของปลาดิบซอยเดท่ากันสีคอยผัวเอาผัวจะมันแหนมผัวแบบเกลี้ยงเกลี้ยงใหม่ๆหน่อยเดินะนาดถึงเจ้าค่านะสำคัญก,ก็คือข่าตะไคร้หอมหอมบัวกระเทียมของกระชาเล็กหน่อยเด้อ กระเทียมขอดกใส่หัวใหญ่หนึ่แบบหัวใหญ่แบบเป็นหัวใหญ่ๆน่ารักี๋ะนะผักบวกับประมาณกําหนึ่งพอสิงไข่ตะไคร้กับกําหนึ่งค่ะแต่ค่ะในประมาณสองกําหรือสามกําผส,สมต่างๆ,ๆมงะกรูดอะพี่ต้องขอดใส่หม้อกระถา,างใหญ่ๆแบบนี้ผลสิเหตุในปริมาณแบบน้อยหนึ่งบริเวณลายลองลองเบอร์คางแรลกอกันนี้ขอก็บบอกเคยเห็ุจือเถื่อ แต่ก็คืดว่าตัวเองต้องเห็ดเป็นเห็ดบลเป็นก็เบ,บิ่งในขน,นะดซองสีแดงนี่แหละนะลองเบิง่งลองไปก็สิคอยขวัวไปจนมันสุกคนเดจ้ะป้ามืนอนี่ลมเย็นนย่าเลยพี่น้องเลยผูกคุณแม่คุณน่ะลมผูก โอ้ยอากาศเปลี่ยนทุกเจ้าเอ้ยบัวเลยยังฮอนแท้ฮอนว่ามากมื่อนี้ลมเย็นสบายขว,ว,ว,วายสีขวให้มันซุกยังเหียบห้อยแล้วเขาจะมาติดตาม,มกันเด้อบอกขวายเสห์อยังฝากติดตามช่องสิปน้อยร้อยดียล,ยล่าเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เน่ยสบายดีปีใหมล่ลาเด้อพี่น้องเด้อซุกแล้วพี่น้องหลังจขากขเ้าขวบใส่ลาขวบประมาณ หานาทีทาก,ก,กีนขาตะไคร้หอม,ม,มพักบัวกระเทียมเขาก็เริ่มแหมละตะไคร้เขานีแหมเลยยังแต่พักบัวยังแต่พวกขานี่แหละแต่ว่ามันใหม่ละเ,ลน,เน็นกในน้องมันก็บอเป็นยังไงเลวลาเขาไปตำมันจะสีหอมพอ,อประมาณหานาทีสิบนาทีกับสิบพอแล้วอง ก็จเขาขว่าข่าพวงแยกแล้วแล้วเขาก็สิบขว,ขวับอกเพ็ดเลยพี่น้องเด้ออันนี้หักเพ็ดหักเพ็ดเข้าข,ว,ขว,ว้แล้วแล้วแต่ว่ามันนุนเลยเลยเอาหมกเพื่อเติมให้มันหอมขว้าหมกเพ็ดในี่าวใส่ใส่น้ำมันน้อยหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ โซ่คอยเอง <c oughs> <c oughs> แต่จะผูกหมักกันอางเดิมบางคนกับโบใส่นละมันแต่ว่าสูตรมันคือต้องใส่นละมันอยู่แล้วต้องใส่ต้องใส่ลายได้หนึงแต่ว่านโบใส่ลายไอซีใส่เพรา,าะมันหอม มันเวลามันถือบักเพชรแล้วมันสะหอมเลยพี่นอ้องหอมแบบหอมแบบแซ่บนั่นแหละใส่ข้าวเปียงกแ็แซ่บแบบบักเพชร หละไปจองเลยข่ายจามข่อยปลาเด็ดหลังจากคอยขวบมะเพสซุกเหยพรข่อยกะซิมาต้มหนังหมูไปดองอัหนังหมูนองไปซื้อมาให้แต่ตลาดหากำมะหอดมากินข่อยกะทำความสะอาดเหยมพรแล้วข่อยกะม,มาต้มต้มจนมันสุกคนละชิ้นเด้ยเลย เราติดตามรำกันเด้อบอกข้อยสิุเหตุยังกินมาเนี่ยคอยคือว่าสมเจ้าตองเดาออกผู้ใดคือว่าข้อเหตุยังกินคอมเมนต์มาบอกข้อยหน่เด้อนางมูค่อยได้ที่แล้ะสมเจ้าหลังจากนางมูเฮาสุก,ทกเทม่อนฮอสมเจ้าออกมาผากักให้มันเย็นสมเจ้ามาพอออมาาี่น้องมาใส่แค่นั้นคือเรื่องเหลือ่อมบ่ Hai sukla pada ci megangmu Hai bela sulah มูตัวเขาต้มมาแหละก็จะเอามาแช่น้ำเย็นก่อนเพราะว่าคอร์สเห็ดให้มันนะนะ่ะเย็นเย็นไวเขาจึงเห็ดได้กินไวคุณเจ้าหลังจากนะเขาแช่น้ำเย็นแล้วเขาก็จะเอามาแล่แล่เอาอะนะหนังตัวมันติด ในนังนี่นะไขมันนะโอ้โหอ,อันนี้จะเอาออกฉีบเลยพี่นังเด้อจะเอาแต่นังสดๆเากินไว้เัาก็เห็ดไว้พี่นังเลยอันนี้พิธีที่คอยเห็ดไว้ก็คือแช่น้ำให้มันเย็นโลดบางคนน้ำ ปะห้มันเย็นเป็นซัม้มโอ่งคนละยังไม่เห็ดดอกควาสีเขียวเห็ดเพราะว่าจะไหนขับมาพันลูกเลิกโอ้ยเยนมาแล้วมันสิดขขเสร็จแล้วแล้วก็แล้วเปือ่อยคนนั้นค่ะว่าแล้วตบเมียนาะติดมันแน่นหนึ่งกับผมเป็นยังเไาเห็ดกินเองเจ้าเอ้ ออเลาเตเนาะโอ้ยนั่นเลยซุกขักอะไรปพ๊กก็จะเอามาทอดเห็ดน,นะเจ็ดหมูเปลือยะไรกี่เอาก็ได้ไนะีออก ลืมบอกว่าน้องเอาแต่นั่งบอกเอาน้ำมันนี่น้ำมันเป็นโลนังน้อยเดียวนะได้ตำหมากจาเอ้มังเจอกระซอยน้ำมันใส่ก็ได้เพราะว่าเทียบบอกมันก็จะอกอกมันมันอยู่แล้วน้อยหนึ่งตามากมันน้อยของอิซอยน้ำมันใส่ดำ ้ำมันมันก็่ขอเสียน,นะอยสิแจะเอาไปถอดเห็ดเผ็ดหมูซะตัวน้ำมันัน,นต่อนี่เดิเหลือออามาแต่หนังเลยนี่เปื่อยเป็นน้ำมันมัดงเอ๊ะปปอ,อ่าฟอเด้อเอาไปต้มน้ำมันมัน Wala pinaw. Hagkat so, ay pa. Ito, nang mong tuwe, wai. Ito, nang mong, ay, ay, Để không biết các thương nó được rồi không phải mệt mẹ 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 เราม่้ออกไม่เปไดนใทางแร่นการเหยดบแจกวงพลทางเล่ทางเล่ในการทำแจบวบงกินเองนะพี่องเ้อจะประด็น้ง,ง่ายยานี่ปส่ประเด็ยนยกงจะต้ตาอย่างที่าก็มีกะทิแลมีกะทิเขาใสมปลาตะกี้คยคิดว่ามีกะทิใส่ประเด็นโมเม้นพี่ด้แต่ อย่างเี้ยเห้่ใช่อไรอนมูแล้วแล้วกระเทียมผักบัว ข้าโคสินไคข่อยกับขัวเฮี่มหอยมันเย็นเหี่มหอยแล้วมะเพ็ดข่อยกับขัวเฮี่มหอยแล้วบัดนี้ขอยสิมาลงมือตำสุนเจ้าตำตำตัวข้าวกั้วเนี่ยให้มันมุนค่ะคักไปไปตำกันบัดนี่ส่ปั้นแล้วเด้อขอยปั่นเราขอยจะสิม่เราตำบัดเดียวมันอันนาะหกขอดกระดูกโบราณเฮ้ยเบิรงแต่ขอยปั่นแล้วก่อนเราก็จะสิไปตำไม่แล้วแล้วแหละสุนเจ้าขอยปั่นสัมเนียเด้อขอยหมักละเอียดเราขอยจะเอาไปตำดนี้ยตำรวมกัน ไปปฏิตารลำกันจะได้บมีขากรองได้พี่น้องเอ้ยยังหาสนใจอเห็นน้าแต่ขึ้นวางสนใจก็คือขึ้นภาพออกก็เอาไปเทใสกันเลยก็อาไปตำเอาส่วนผสมทุกอย่างเอาไปตำใส่กันไปปฏิตารลำกันอันนี้มักเผ็ดได้พี่น้องได้หมกเผ็ดตะก้อยขัวแล้วขอกระเอามาผสมใส่กันมาเลยตำขั้นตอนนี้ก็คือตำให้ละเอียดเลยทุนเจ้าไปไปตำกันเลยไปหมักเผ็ดหมักเผ็ดหมักบมกเผ็ดกะ ใส่มมักเพ็ดพี่น้องให้นอกเขา้มมักเพ็ดมาก็าใส่เบดนี่เลยมักเพ็ดเอ็ดเพ็ดพน่นองนะและว้วก็เสเต็ดไปกินลายมืองเลยใส่เคองหนึ่งซะเนาะกะมีเนื้อปลาใส่เนื้อปลาเราจะคอใส่าใสในาง ใส่ลงใส่ำหน้กก็ได้้ำหนาก็ใส่้อยนวลตัวผสมนี่ก็ตั้มไปเรื่อยๆจนมันแหลกพอนด้แล้วเลยจะใส่จะใส่เป็นนัวเป็นนัวประมาณ3าม่วง แล้วก็จะใส่น้ำตาลน้ำตาลก็กหมดแล้วน้ตาลกำหมดนะน้ำตาลประมาณบ,บ,บวกหน่อยหนึ่ง ส่วนผสมทุกอย่าง,งมันเข้ากันเรียบร้อยแล้ว นังหมูพี่เนาะนังหมูใส่เลยมีส่กตะโดโดวยขบไปหน่อยพอด,ดีพอด,ดีเลยขบหนึ่งพี่น้องเลย น้อยพอพี่น้องเอ้ย ก็บริสายนะเ้อะบริสายใบขี้หูมันจะกินมันบดใบขี้หูกับบุมี่ที่่านไปเก็บ ็ดในหนึ่งเอาไว้หกขวดไปน้อยเวลาเขาตำนะเขาตำใส่สก,กุกใหญ่ๆนะพี่น้องเด้อนี่เน,นี่ยกระสีประมาณนี้อ่ะทางหน้าเนี่ยเขาจะเอาออกก็ก่สนตำทั้งลูกของเข อีกพี่น้องเอ้ยว้าวได้ถั่วใหญ่หนึ่งพี่น้องก็จะใส่กล่องเที่ยัให้น้องคอยกินไม่ได้พวกคอยแบ่งกันโบซีมกัเนะอันนี้หนังหมู ใจเลือกใส่หมักเพชรจะใส่หมักเพชรเ้อรู้สึกหมดจานเนอะแล้วแหละพี่น้องแจ๋บิง,บง่อยแซ่บ c ฝากติดตามสองสิบน้อยร้อยลีลาหน่อยเด้อแล้วบอกกัไนไปคลิปหน้าพี่น้องสลับพี่ลีลาไปก่อน ใส่ได้สองมานยปีใหม่แล้ว